ขึ้นฝั่งนี้ครับพี่ๆครับเชิญเลยครับ เชิญได้เลยนะครับทั้ง4คนครับผมเชิญได้เลยครับอยู่ด้านบนได้เลยนะครับ อยู่ด้านบนได้เลยนะครับ
อ้าว
มาครับ
อยู่นี่
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราอีกครั้งหนึ่งครับวินนี่สตังและอูบู
สวัสดีครับ
ม
แอบสะดุ้งนิดหนึ่ง
สะดุ้ง
เขาบอกว่าเชิญพบกับนักแสดงได้เลย
สะดุ้ง สนใจไหมครับสนใจเล่นเรื่องนี้ไหมครับ
ตัวไหนดีเรา
สนใจงั้นเอางี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมให้พวกคุณทั้ง4คนเนี่ยนะครับเซฮายทักทายกับทุกๆคนที่มาร่วมกันเปิดประสบการณ์ความหอนความหลอนในครั้งนี้ก่อนดีกว่าครับเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ครับ ครับ
เอาไล่แต่ละคนเลยเอา
อ๋อ เรียงเลย
เรียงเลยครับ
ครับสวัสดีครับสตางค์ครับ
Yeah สตัง
สวัสดีครับวินนี่ครับ
วินนี่
สวัสดีครับอูครับ
อู
สวัสดีครับบูมครับ
บูม เอาอย่างนี้ครับผมถามพวกคุณทั้ง4คนหลังจากที่รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเสร็จความรู้สึกแรกของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ
อายหมามาก
โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างครับใจยังคงเต้น
อายหมา อายหมามาก
ผมก่อนก็ได้ผมรู้สึกว่า
อ่ะก่อนครับผม
น้องอินดี้เก่ง
ใช่
เก่งมากครับคือถ้าเราดูนะแบบว่าจังหวะที่น้องเดินไปเข้า
นะ เก่งมาก
blocking อะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่กล้องต้องรับหน้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
อุ้ยทำไมน้องทำได้เก่งขนาดนี้แบบน้องเป็นแบบนักแสดงที่ดีมากๆเลย
ครับผม
อาจจะไม่ต้องจำบทแต่ว่าโอ้สุดยอดมากครับแล้วก็
น้องจำ blocking เก่งมากเลย
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรแปลกใหม่แล้วกันเพราะว่าปกติเรายังไม่เคยดูหนังที่เป็น POV ของน้องหมาอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูครับ
ครับผม ครับต่อไปครับเชิญเลยครับ
ครับผมรู้สึกว่ามันใหม่สำหรับผมมากเลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้ดูหนังผีเท่าไหร่
ครับ
แล้วผมเป็นคนที่ชอบหมาแล้วผมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกสามตัว
ครับ
ก็เลยได้ดูเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันใหม่ตรงที่แบบเราได้เห็นอารมณ์ต่างๆผ่านตัวของน้องหมาแบบบางทีหมาเขากลัวเงี้ยหรือหมาเขาแบบ
ครับ
เขากลัวหรือว่าเขาต้องการจะปกป้องเจ้าของอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออจริงๆน้องหมานี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมาที่ฉลาด
ครับ ครับ
เป็นสัตว์ที่ฉลาดแล้วก็มีความรู้สึกเยอะเหมือนกันครับผมก็สนุกดีครับ
ครับผมคน
แล้วอย่างนี้ถ้ากลับบ้านไปแล้วหมาเห่านี่จะคิดว่าหมาเห็นผีไหม
ไม่ ไม่หรอกว่า
ไอไหมครับช่วงนี้มีใครไอไหมครับ
ไม่หรอกลูก
ไม่เห็นหรอก
บ้านไม่มีผีบ้านไม่มีผี
ไม่มีผีไม่มีผี โอเคครับ
ผมว่าคนก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเมื่อกี้
คนก็
ทำไมอ่ะ
หมาเห็นนะ
ไม่เห็นนะแต่หมาเขาเห็น
รู้ ไอ้ที่มึงไม่ต้องพูดเยอะหรอกโอ้
อ่ะพี่อู๋ล่ะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงรู้สึกไงเราอ่ะ
พี่อู๋รู้สึกยังไงบ้างเห็นแล้ว
สนุกสนุกครับผมแล้วก็แปลกใหม่มากๆเลยที่ได้เห็นแบบความรู้สึกผ่านตัวน้องหมาแบบที่ชัดเจน
ครับ ครับผม
โอ้โหเหมือนกูเนี่ย
ขนาดนี้
ยอมยอมยอม
แหม
ยอม
อยากให้ว่าพูดเลย
ครับผม
ก็คือมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่ากล้องซูมไปที่ตาน้องหมา
ครับผม
แล้วก็แบบสะท้อน
เห็นยาย
ใช่เห็น โหยายยืนอยู่อะไรวะเนี่ย ก็คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบน้องหมาเขารู้สึกอะไรผ่านสายตาออกมาซึ่งแบบน้องหมาเก่งเหมือนกันเนาะ
ครับผม ครับ
ใช่ใช่
ใช่แล้วได้ยิน ได้รู้มาว่าเขาใช้เวลาถ่ายทำประมาณกี่ปีนะครับ
3 ปีครับ 3 ปี
3 ปี
400 คิว
400 คิว
ครับ
คือแบบ
นาน
เก่ง
โอ้
มาก
เก่งมาก
เรานักแสดงเรา20-30คิวก็คือก็
จริง
เหนื่อยแล้วเนาะ
เอาจริงนะไม่
ไม่คิดว่า
คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีกองถ่ายที่ถ่ายเยอะกว่า VR ไม่รู้เลย
ครับ
จริง
เออ
จริงครับพี่อานานมาก อันนี้คือเขาชนะขาดลอยแล้วนะ
อันนี้ 400 คิวอ่ะ
ชนะขาดลอย 400 คิว
VR ปาไปสัก500มั้งยังแบบ
อยากรับค่าตัวเป็นคิวเลยนะฮะทำงานที่ภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่ะต่อเลยครับ
เชิญครับคนต่อไปครับ
ครับผมก็รู้สึกเหมือนที่ทุกคนรู้สึกเลย
โอ้
ใช่ไหม
เหมือนกับที่คุย
เออไม่
ตอบได้ฉลาดมาก
แต่สิ่งหลักๆที่เราได้ก็คือเหมือนปกติก็คือจะไม่เคยเห็นเขาเรียกว่าไงต่อให้เป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์ต่างๆ ที่มีน้องหมามาเกี่ยวข้องแต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่า
ครับ
แทนตัวเราไปเป็นน้องหมาขนาดนั้น
ครับ
คือถ่ายทอดออกมาในมุมมองมุมกล้องต่างๆ
พอด้วยแบบมุมกล้อง ใช่ในมุมมองของน้องหมาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ดูจนรู้สึกว่า เอ้ย นี่เราเป็นหมาหรือยัง
เออ
รู้สึก
ครับผม
เพราะมุมกล้องมันอินเกินในบางมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันอินเกินใช่ไหมครับ
อาจจะยังนะ
เออ
แล้วรู้สึกว่า เอ้ย คือที่บ้านก็คือเลี้ยงหมาอยู่แล้วแต่พอมาอยู่คนเดียวก็คือไม่ได้เลี้ยงครับ
ครับ
ก็มีความคิดว่า เอยอยากจะเลี้ยงหมาดูบ้างแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วครับ ว่า
ครับผม
อยู่คนเดียวดีแล้วครับ
งั้นเอาหมาเด็กไปก่อนไหมครับ
เออ หมาเด็กจะคอยช่วยปกป้องคุณเองสนใจไหมครับ
ไม่ช่วยอะไรเลยครับผม
ช่วยไหม
ไม่ช่วย
สนใจหมาเด็กไหมครับ
อะไรนะ
สนใจหมาเด็กไหม
ได้ครับเอาเลยครับ
เอ้ย
แน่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 
ว่าแต่คนซ้ายสุดนั้นมาหรือเปล่าครับเมื่อกี้
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โอเคครับเอางี้แล้วกันครับทั้ง4หนุ่มครับ challenge แรกครับผมจะให้พวกคุณนะครับลองสวมบทบาทแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาสมมุติครับผมอยู่ๆถ้าเจ้าอินดี้
เดี๋ยวช่วยทีมงานยึดไมค์พิธีกรหน่อยครับ
ครับผม
มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมปฏิกิริยาส่วนตัวพวกคุณ4คนเชื่อไหมว่าน้องหมาเนี่ยมันมี
ห้ามไม่อยู่แล้ว
sixth sense ที่สามารถมองเห็นพลังงานบางอย่างนอกเหนือจากที่มนุษย์อย่างพวกเราเห็นครับ
โอ้ยากอ่ะ
อันนี้ต้องลองถามหมาดู
เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ให้หน่อยให้หลายเลย
ส่วนตัวเชื่อไหมทุกคนเชื่อไหนใครคิดว่าน้องหมาสามารถมี sixth sense ได้ขอดูมือหน่อยครับ
เชื่อ
ผมเชื่อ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 
เฮ้ยนี่มันเชื่อผมเชื่อ
ทุกคนก็เชื่อ
มันจะมีเรื่องเล่าหนึ่ง
ครับมา
ที่แบบเขาเล่ามาบอกว่าถ้า
ยาวหรือเปล่ายาวไหม
ก็ประมาณ4 กิโลได้
โอเคครับมา
ถ้าอยากเห็นผีให้เอาน้ำตาหมามาป้ายตาเคยได้ยินไหมครับ
ถูกต้องเคยได้ยินไหมฮะ
เออต้องเป็นหมาดำด้วยเนาะ
หมาดำ ต้อง
น้ำตาเหรอเอาน้ำตามาป้ายตา
อ่า
เอาน้ำตาหมา
น้ำตาหมา
ใช
ป้ายตาแล้วเราจะทำให้เราจะเปิดสัมผัส
่ ใช่ครับ เคยมีเรื่องราวสำหรับคนที่อยากจะเห็นในภพภูมิอื่นๆที่นอกเหนือจากที่เรามองเห็นเขามักจะไปเอาน้ำตาหมาดำครับแล้วก็มาป้ายที่ตาของเรา
ตอนนั้นพี่เห็น
แล้วหลังจากนั้น ผมก็ได้เห็นพลังงานบางอย่างที่พวกคุณอาจจะไม่เคยรู้
อุ้ย อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเก็บไว้พิธีกร
รอบสองแล้วรอบสอง
เอางี้ดีกว่าผมถามความรู้สึกเวลาคุณมาดูหนังผีเนี่ย
ครับ
แล้วมีคนที่เรารู้ใจมานั่งข้างๆเนี่ย feel มันเป็นยังไงบ้างครับมันอบอุ่นหัวใจมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
โอ้โหแย่งกันต่อ
แย่งกันตอบเลยนี่ไงผมหมายถึงว่าแฟนๆทุกๆคนที่มา
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับเวลาเรามาดูกันเป็นหมู่มวลความน่ากลัวต่างๆเนี่ยนะครับ มันผ่อนคลายไปได้มากกว่าการที่เรามาคนเดียวไหมครับ
เครียดเหมือนเดิมครับ
ช่วย
เหมือนเดิมสิ
ลุ้นลุ้นเหมือนเดิมลุ้นเหมือนเดิม ลุ้นแต่แค่ว่าเวลาเราแบบว่าเรามี
ลุ้นเหมือนเดิม
reaction เนี่ยเราก็อยากหาว่าเออมี
อ่า ใช่
reaction เหมือนเราอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
ครับใช่ครับก็สนุกครับ
จะได้มีเพื่อน reaction ด้วย
ใช่แต่ถ้ามีเพื่อนมันก็ดีครับอย่างตอนแรกที่นั่งข้างบนใช่ไหมครับคือบูมนั่งติดกับอู
ครับ ครับ
อ่า
อูนั่งติดกับวินนี่สตางค์นั่งข้างล่างครับ
อ่ะ ครับ
สักพักหนึ่งพอเริ่มไปแป๊บหนึ่งปุ๊บสตางค์เขาขึ้นไปนั่งข้างวินนี่
เออ
ใช่เขาเหมือนแบบ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
เฮ้ย
ไม่อะ
อันนี้ไม่อยาก
มันเกิดอะไรขึ้นครับนั่งคนเดียวแล้วมันเหงาเหรอ
ผม ไม่ผมนั่งคนเดียวผมเหงาไงผมก็เลยนั่งข้างๆแบบ
อ่า
คือผมจะนั่งแต่ position การนั่งนะคือจะนั่งมุมถ้ามองจากมุมขวาสุด
ครับผม ครับ
ก็คือจะเป็น วินนี่อู๋แล้วก็พี่บูม
ครับ
ครับ
จะนั่งด้วยกันแล้วสุดแล้วสักพักสตางค์ก็นั่งขึ้นมาเนี่ยแล้วแบบมองมันมองจอเอียงๆไง
ครับ อ่า
แล้วก็จะแบบเออจะเอียงไปอย่างนี้หรือเปล่า เราก็คิดแล้วสักพักนึงไอ้วินนี่ยืนขึ้นโอ้กูดูไม่ได้ว่ะมันเอียงเกิน
โอเคงั้นเอางี้ดีกว่าครับพวกคุณทั้งสี่คนครับถึงเวลาที่เราจะมาปลอบประโลมทุกๆคนเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกตกใจเวลาเราดูหนังสยองขวัญหรือว่าหนังที่มันลุ้นระทึกมากเนี่ยเรามาผ่อนคลายกันบ้างดีกว่า
ครับ
ครับผม
ผมมีเกมให้กับพวกคุณได้เล่นครับเกมแรกเนี่ยนะครับทุกๆคนครับผมอยากจะรู้ว่าพวกคุณทั้งสี่คนเนี่ยใจของพวกคุณเนี่ยตรงกันหรือเปล่ากับใจตรงกันไหม Good Boy ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสี่คนเนี่ยเล่นพร้อมๆกันขออนุญาตทีมงานครับผมเอากระดานให้กับน้องๆได้เลยครับ มัมมัม Good Boy มาครับ โอเคนะครับทุกคนครับแจกอุปกรณ์นะครับทุกคนฟังนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าทั้ง4คนเนี่ยใจของเขาเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่าจะให้ทั้ง4คนครับผมตอบคำถามนะครับแล้วก็เขียนลงไปเพราะฉะนั้นครับผมทั้ง4คนครับผมห่างกันหน่อยครับ1ช่วงแขน1ช่วงแขนมาเจอมา
ครับ แล้วถ้าเราห่างกับเขาไม่ได้เลยอย่างนี้ทำไง
โอ้
คือมันแค่ห่างกันเพียงนิดเดียวมันก็จะตายแล้ว
โอ้ย
อันนี้เหมือนเนื้อเพลงเลยเนี่ย
งั้นเอางี้แล้วกันครับที่ว่าห่างกันไม่ได้เนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าใจของพวกเขาเนี่ยจะตรงกันสักขนาดไหนนะครับคำถามแรกครับ
ครับผม
ถามว่า คู่ของเรา ชอบฤดูไหนมากที่สุดจับเวลาครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แอนอยากดูคู่ไหนก่อนครับ อยากดูคู่ไหนก่อน
ไม่เอา
คู่แรกครับผม
อ่ะ
โอ้บูมมาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ
โอ้โชว์ให้เด็กมันดูดิ
โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยสิ มาครับ3 2 1ฤดูหนาวถูกต้องปิ๊งปังปิ๊งปัง
แป๊บนึงนะ
โคจะสิไปหนึ่งไปหนึ่ง
ต่อไปครับคู่ของคุณครับคู่ของคุณครับ
ครับ
เปิดพร้อมกันนะครับ3 2 1เปิดครับ
อ่า
ถูกต้องครับผมปิ๊งปองปิ๊งปอง1คะแนนพร้อมกันครับต่อไปครับ
เหมือนกันครับ
คำถามต่อไปครับ ถามว่า ระหว่างภูเขากับทะเล คู่ของเรา
ง่าย
ชอบไปที่ไหนครับ
ง่ายเลยเนี่ย
ผมตอบ
จับเวลาครับ
มีคำตอบว่าภูเลไหมพี่
เฮ้ย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
อ่า
โอ้บูมตอบเหมือนกันว่าทะเล
อ่า ครับ
ระหว่างที่
ขอไทยอินนิดนึง
วินนี่สตาร์ครับผมตอบว่า
ทะเลครับ
ทะเล
อ่า ครับ
โอเค
ฝากแค่ summer นะครับอีกนิดนึง
มาครับ
ฝากอีกหน่อย
โอเคครับคำถามต่อไปครับ คำถามถามว่า
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ย เห็นผี
รบกวนเอาพิธีกรไปเก็บเลย
ไม่ต้องเอาไม้แล้ว
แล้วผีกำลังจะทำร้ายคู่ของเรา
บอกเลย ครับผม
พวกคุณเลือกที่จะปกป้องหรือวิ่งหนีครับ คุณเลือกที่จะปกป้องหรือวิ่งหนี10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค เริ่มเสียงไม่เป็นเอกฉันท์แล้วครับ คนต่อไปครับ
ช้อย
และความสัมพันธ์ของพวกเขาเขาเลือกที่จะตอบว่า
วิ่ง
วิ่งหนีครับ ในขณะที่คู่ของอูบูมครับ
นี่ มีผมคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นเหรอเนี่ย
ยืนอะไรอ่ะ
ในขณะที่คู่นี้
ยืน
โคตรแย่
ยืนขำกับวิ่งหนี ร้อยเสียงในห้องส่งว่าไงครับคณะกรรมการครับผม วิ่งหนี
ตรงนี้ยืนขำตรงนู้นนั่งขำครับ
ตรงนู้นนั่งขำ
ใช่ครับ
ถือว่าไม่มีใครปกป้องใคร ทีมคำตอบของเราก็ยังคง
ไม่แต่ผมอ่ะคือวิ่งหนีไปตามคนมาช่วย
ฝั่งพวกผมวิ่งหนีไปไหน
หนีไม่เลยดิ
เอ้ผมหนีก่อน
หนีก่อนโอเคครับผมเราละครับวิ่งหนีไปไหน
หนีเลยฮะ
หนีเลย
แล้วเรายืนขำอะไรวะ
โอเค
ก็ขำเนี่ยเดี๋ยวไปช่วยต่อ
แล้วที่ยืนขำอะไร โอเคงั้นถือว่าคำตอบของพวกเขาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ได้แต้มไปครับปิ้งปองปิ้งปอง
อย่างนี้ตอบอะไรก็ได้เนาะ
โอ้ดูอันนี้คือเอออย่างนี้นี่คือ
ไม่ตอบอะไรก็ได้นะ
อันนี้คือรีบตอบมากเรื่องของการ
ใจเย็นก็ยังไม่ถาม
มาครับ
อีวินนี่รีบเกิน
โอเคนะ ต่อไปครับทุกคนครับ คำถามต่อไปถามว่า สิ่งที่คู่ของเราชอบทำเวลาว่างคืออะไร จับเวลาครับ 10 9 8 7 6โหนอนแล้ว5ตึกตึก4 3ตึกตึก2ตึกตึก 1
อ่า
เอาแล้วฝั่งนี้ครับผมคุณคิดว่าคู่ของคุณคือ
นอนครับ
นอนคุณคิดว่า
ฟังเพลงและร้องเพลงครับ
ฟังเพลงและร้องเพลงคุณฟังเพลงและร้องเพลงถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องครับ
คุณเลือกที่จะ โอเค ฝั่งของคุณครับคุณคิดว่าเขาคนนี้จะอ่านหนังสือหรือไม่ อ่านหนังสือคุณเลือกที่จะ
อ้าวเขาถามฉันลูก
คุณเลือกที่จะ
นอนฮะนอนนอน
ปิ้งปองปิ้งปองพวกเขา
จริงเหรอ
ทายใจกันถูกต้องครับ
พี่อู๋อ่านหนังสือด้วยเหรอ
อะไรนะ
พี่อู๋อ่านหนังสือด้วยเหรอ
อ่านอ่านอ่าน
โอ้ชอบอ่านหนังสือมาก
จริงเหรอ
ผมเห็นนะไปเที่ยวที่ไหนก็พกหนังสือไปด้วยนี่ใช่
จริงเหรอ
จริงเหรอพี่อู๋ชอบ
ไหม
ใช่
อ่านพวกอะไรอ่ะ
มึงเห็นได้ไงแฟนกู
รู้
เอ
ไม่
อนี่มาด้วยกันใช่ไหม
หมายถึงว่าพี่อู๋อ่านเกี่ยวกับอะไรเขามีคำถามเออพี่อู๋
อ๋อไปเอาไปอ่านไปอ่านไปอ่านฆ่าเวลาฆ่าเวลา
ขายไม่อ่านแบบขายหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
ไม่พี่อู๋อ่านพวกอะไรอ่ะส่วนใหญ่
อ่ะก็ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงส่วนใหญ่เป็นหนังสือให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
เป็นหนังสือคำคมอย่างนี้คำคมมีเลยนะโอ้ยมีนะโอ้ยมีคำคมนะ
อ่ะคำคมนี้อ่ะคำคมนี้มา
เกี่ยวกับหมา
หมาคมมีนะ
ตั้งใจฟัง
เกี่ยวกับหมา
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เกี่ยวกับหมามา
เออ
ตั้งใจฟังทุกคนมา
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
โอเค
คำคมเกี่ยวกับหมาโอเคมา
มีด
โอ้โหกิฟเลย กิฟเลยเมื่อกี้
อันนี้ กูนอนมีประโยชน์กว่า
โอเค
ไม่แต่ก็สตังค์ก็มีคำคมเกี่ยวกับหมาดิมีไหม
ไม่มี
มามีไหมมีคำคมเกี่ยวกับน้องหมาไหม
ไม่มีข้อต่อไปเลยพี่
ไม่แต่คือชอบร้องเพลงฟังเพลงไม่มีเพลงเกี่ยวกับหมาไหม
มีเพลงเกี่ยวกับหมาไหม
เพลงจำไม่ได้
โอเคป่ะไปคำถามต่อไปครับคำถามถามว่า ผมอยากรู้ว่าถ้าให้เลือกซีนที่คู่ของเราเล่นแล้วรู้สึกเขินที่สุด คือซีนอะไรครับ จับเวลาครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 มา แล้วสิ่งที่พวกเขาเขียนไปนั้นก็จะเป็นบททดสอบใน challenge ต่อไป ที่พวกเขาจะต้องแสดงให้กับพวกเราได้เห็นปรบมือครับ ขออนุญาตไล่ดูก่อนแล้วกันนะครับผมฮะตายแล้ว คุณเขียนว่า love scene ไหนใครอยากเห็น love scene บ้างครับ
ชอบอ่ะสองคนนี้
คุณเป็นคนเขียนมันขึ้นมาเองครับผม คู่ของคุณ อันนี้คืออะไร คืนนี้
คืนนี้เบรก4ครับ
ฮะ มันเป็นซีนยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้ยเดี๋ยวไปรอดูเลยครับไม่พูดดีกว่า
ใช่ไหม คืนนี้ใช่ไหม
จริงตั้งแต่พวกผมเล่นด้วยกันมาคืนนี้เนี่ยสุดยอดที่สุดแล้ว
เฮ้ย
ไม่
ไหนๆมันต้อง special มันคงจะต้องมีโชว์หน่อยละมั้ง
แบบว่าไอ้มันโตขึ้นมากอ่ะ
เอาเบรกสี่ไว้ก่อนแป๊บนึงแต่ว่าได้ยินแบบข่าวลือมา
ว่า
ว่า
มีซีนหนึ่งวินนี่เล่นดีมาก
ที่ไหน
ขอซีนได้ป่ะคาดูปากการ์ตูนอ่ะ เฮ้ยขอดูสดๆ
เฮ้ยขอดูสดๆหน่อยใครอยากดูสดๆส่งเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ถ้าบอกว่าแบบไอ้สตาร์บอกว่าแบบพูดคำหนึ่งปากไปอีกทางพูดอีกปากไปอีกทาง
เฮ้ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูทุกคนครับกล้อง
ไม่คือซีนนั้นมันเป็นซีนที่ผมดูไว้ผมกินแปะกล้วยแล้วผมก็ถามเขาว่าแปะกล้วยป่ะแล้วปากผมมันไปคนละทางแบบตั้งใจกวนตีนเขาอ่ะตั้งใจพูดแบบเราแบบ
ยังไง
แปะกล้วยมั้ง
ลองหันไปทางนู้นนี่หันไปทางนู้นแล้วแปะกล้วยป่ะ
เฮ้ยผมแปะกล้วยเขาบ่อยแล้ว
เอาเหรอ
อ่ะงั้นเปลี่ยนคำมาขอจุ๊บได้ป่ะอย่างเงี้ย
คุณเขียนเองนะว่า love scene น่ะ
ให้ดูครับ
ครับผม
ได้สบายมากอยากดูไหมล่ะอยากดูไหมล่ะ
อยากดูไหมล่ะ
มาน้องมายืนนิ่งๆ
บัตร ค่าบัตรเท่าไหร่นะฮะ โอ้ยคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วคุ้มแล้วมา
ไม่แป๊บนึงเดี๋ยวขอถือไว้เงี้ยเผื่อใครมาดูทวิตเตอร์จะได้ตามดู
โอเคครับ
แหม กูมีขายงานนะ
นักแสดงพร้อม
พร้อมครับ
กล้องพร้อม3 2 1 action
เฮ้ย
กูบอกแล้วไงว่าอย่าต่อต้าน
เฮ้ย โอเคครับ ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
ซึ่งวินนี่ตอบถูกนะ วินนี่บอกว่า love scene แล้วไอ้สตางค์เขินที่สุด
เฮ้ยเขินจริง
เขาเขินเขา
เฮ้ยเขินจริง
ไม่ดับ
ไม่ดับเลยอ่ะ
ไม่ดับอ่ะ
จังหวะมั่นใจไม่ดับ
เขินจริง โอเคคำตอบของพวกคุณทั้งสองคนคือถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
จริงโอเคครับฝั่งคู่ของคุณบ้างดีกว่าซีนไหนไหนขอขายหน่อยสิ มา3 2 1ไม่มี กับสปาเกตตี้ เฮ้ย
อ๋อ ที่กินสปาเกตตี้กันในจารึกใช่ไหม
เออ
ใช่
สมัยนั้นน่ะเขาย้อนเวลาอะไรของมึงเนี่ย
ไหนเล่าให้ฟังซิมันเป็นยังไงครับ
ครับผม
คุณเขินจริงไหมสปาเกตตี้
อะไรนะครับ
คุณเขินจริงไหม
อะไรนะ ก็ ตอนนั้นนะตอนนั้น
ณตอนนั้น
ยังไงนิดนึง
นิดนึง
การเป็นฟ้างเขาเขินนะ
ขอดูได้ไหม
ขอดูได้ไหมไหนใครอยากดูส่งเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว มา
สปาเกตตี้ไม่มีเชื่อรองเท้าผม
โอ้ยขาวสะอาด
เอาเป็นสปาเกตตี้เอาเป็นสปาเกตตี้แบบล่องหนแล้วกัน
เออสปาเกตตี้
ไหนดูสิ มาผมให้คุณสองคนเป็นผู้กำกับ
เอามา
มา
เออหน้าเหมือน
คุณสตางค์สั่ง action เลยครับ
โอเค สั่ง action
นิวคุณจำสถานการณ์ได้ใช่ไหมครับ
จำสถานการณ์ได้ไหมเนี่ย
ได้แหมเพิ่งเล่นเมื่อวานเนี่ย เอามา3 2 1
ที่รักจ๋า
อย่า action เลย
ซ้อม
3 2 1 action ครับ
ที่รักจ๋า ที่รักจ๋าทำสปาเกตตี้อร่อยที่สุดเลยครับ ป้อนป้อนป้อนนะ
ผู้กำกับว่าไงบ้างครับ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าต่อต้าน
อันนั้นของเขาอันนั้นของเขาอันนั้นของเขา
ผิด
โอเคครับผม
หรือเอาแปลกว่า
อันนั้นก็ของเขาเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าซีสปาเกตตี้ในขณะที่คุณบอกว่าไม่มีจริงไหมฮะไม่มี
เขาไม่ค่อยเขิน
ไม่เขินเลยเหรอ ทำอะไรได้ที่ทำให้
เขาใจแข็งคนนี้เขาใจแข็ง
นักแสดง professional
งั้นผมฝากผู้กำกับบี้ให้หน่อยไหมครับผมอยาก
อะไรพี่
แบกไว้บ้างให้เขาสักหน่อยได้ไหมครับ
ให้ผมขยี้เหรอ
ให้ขยี้เลยครับพี่เอาให้เขินเอาให้กรี๊ดเอาให้หน้าแดงออกมาเลยครับ
เอายังไงผมผู้กำกับยังไงดีครับ
ผู้กำกับครับ
การ์ตูนนะครับดูบ้างพัฒนาสมองก็ใจ
นั่นกูนั่นกูนั่นกู
ดูบ่อยกว่าผมอีกไหมเนี่ย
ผมชอบมากเลยเวลาผมพูด
โอเคเอาแค่นี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านเลยครับ ถือว่า คณะกรรมการจดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับผิดนะฮะคนไหนแพ้เราจะมีบทลงโทษให้ซึ่งบทลงโทษเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณเนี่ยเป็นคนคิดแล้วก็ช่วยกันว่าบทลงโทษ
เป็นคนคิดแล้วก็คนโดนลงโทษด้วย
พวกคุณนะฮะที่ต้องโดนลงโทษนะฮะคนที่แพ้มีเพียงแค่2คนเท่านั้นมาครับเกมการแข่งขันเกมแรกนี้พวกคุณทั้ง4คนเนี่ยถือว่าใจตรงกัน